อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมช่วงสนทนาอู้จ๋าในรายการเจ้านี้ที่ภาคเหนือ วันนี้เฮาปาคุณผู้ชมมานอกสถานที่เจ้าเฮามาอยู่บริเวณด้านหน้าของอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองตั้งหน้าของกว้านพะเยา เพราะว่าวันนี้เฮาอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเจ้า จะได้มาอู้มาจ๋าถึงกิจกรรมแห่งกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญแล้วก็จัดพร้อมกันทั่วประเทศ นั่นก็คือกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเตือตีเก้าวันนี้รายการเฮาได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเจ้าจากทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา จะได้อู้จากกับเฮาทางด้านของว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้า ท่านผู้ว่าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเจ้าที่ท่านผู้ว่าสละเวลามาร่วมรายการกับเฮา
ก่อนครับ ครับ
อย่างที่บอกว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่จัดพร้อมกันทั่วประเทศเนาะเจ้า
ครับ เป็นกิจกรรมโครงการเดินวิ่งปั่น เพื่อป้องกันโรคหลอดเลือดทางสมองนะครับ
เจ้า
เป็นของมูลนิธิศิริราชพยาบาลนะครับ
อืม
ที่รณรงค์มา เก้า ครั้งแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ เก้า ครับ
โอ้ จัดต่อเนื่องมาทุกๆปีเตือเนี้ยถือว่าเป็นเตือตีเก้า
ครับ ครับ
อยากจะให้ท่านผู้ว่าอู้ถึงตีมาของการจัดกิจกรรม รวมไปถึงวัตถุประสงค์ให้เราได้ได้ฮู้กันแหมสักรอบหนึ่งเจ้า
คือที่มาของโครงการนี้นะครับ ณ วันนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเราผู้ป่วยโรคหลอดเลือดทางสมองนะครับ
เจ้า
ต่อปีเนี่ย สองแสนห้าหมื่น
อืม
คนนะครับ
โอ้
แล้วก็ที่เสียชีวิตก็ประมาณ
เจ้า
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า คนนะครับต่อปีครับ
โอ้ตัวเลขน่าขนาดเลย เจ้า
คิดเป็นต่อวันก็ประมาณวันละ เก้าสิบสี่ คน
โอ้โฮ
นะครับ ที่เสียชีวิตนะครับจากโรคหลอดเลือดทางสมอง
เจ้า อืม
เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็จะรณรงค์นะครับ เพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
เจ้า
สอง ก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินี
เจ้า
ที่ทรงเป็นแบบอย่างในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็สามก็คือให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน ต่อมาก็คือรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ออกกำลังกาย
อา อันนี้สำคัญ
โดยการเดินวิ่ง
หรือปั่น
หรือปั่น
อา
นะครับ
เหมือนจื่อกิจกรรมเลยว่าเดินวิ่งปั่นเฮาถนัดแบบไหนเฮาสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลย
ครับ ครับ ครับ
หลังจากที่เฮามีการเปิดรับสมัครมา มาจนถึงตอนนี้ ถ้าในระบบออนไลน์นี่ปิดรับสมัครไปแล้วนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ปิดเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับ ซึ่งในส่วนของจังหวัดพะเยา
อืม เจ้า
ก็ถือว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนชาวพะเยา
คนสมัครหนักก็เจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
นะครับ คนสมัคร สองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คน
โอ้
นะครับ ซึ่งก็มาจากทุกอำเภอทั้งเก้าอำเภอเลยนะครับ
เจ้า
อำเภอที่มากที่สุดก็คืออำเภอเมืองพะเยา
อืม
รองลงมาก็คืออำเภอเชียงคำ แล้วก็อำเภอดอกคำใต้
เจ้า สองพันปลายนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขบ่ใจน้อยๆนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ในเขตสุขภาพที่หนึ่งซึ่งมี แปด จังหวัดภาคเหนือก็ถือว่าสูงมากครับ
เจ้า อืม แสดงว่าเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทรนด์การออกกำลังกายเนี่ยมาแรง พี่น้องประชาชนนี่ก็คือความสนใจกับการออกกำลังกาย ในส่วนของจังหวัดพะเยาเองเจ้าถ้าเกิดว่ามีพี่น้องประชาชนดูอยู่ที่บ้านเปิ้นบอกว่าเอ๊ะเฮาไปสมัครในระบบบ่ตันท่านผู้ว่าเจ้า วันจัดกิจกรรมเฮาสามารถมาร่วมกิจกรรมได้เลยก็เจ้า
ณวันนี้ สามารถที่จะสมัคร ที่สำนักงานสาธารณสุขทุกอำเภอได้นะครับ
อืม
สมัครแบบออนไซต์นะครับ
เจ้า
หรือแบบด้วยตนเองนะครับ เพิ่มเติมได้นะครับ
อ๋อ เฮายังคงเปิดรับสมัคร
ตรงนี้ ครับก็ยังรับสมัครจนถึงวันเช้าวันที่จัดการเดินวิ่งปั่นนะครับ
เจ้า
คือวันที่
อืม
ยี่สิบเก้า นะครับ
เจ้า
รับสมัคร
อ่ะ แสดงว่าในระบบถึงแม้ว่าจะปิดออนไลน์ไปแล้ว แต่ในส่วนของออนไซต์เองไผตีสะดวกไผตีอยากจะร่วมกิจกรรมก็สามารถไปสมัครได้
ครับ
ตีสำนักงานสาธารณสุขทุกจังหวัดเลย ในส่วนของพะเยาก็สมัครได้ตีจังหวัดพะเยา
ครับ ครับ
ตีเฮาปาคุณผู้ชมมาอยู่ตีนี้เจ้าท่านผู้ว่าเจ้าหันบอกว่าเส้นทางการวิ่งของจังหวัดพะเยา เส้นทางการจัดกิจกรรมในเตือนนี้ตีนี้คือแลนด์มาร์คสำคัญเลยมันก็เจ้า
ที่นี่ก็จะเป็นจุดสตาร์ทเลยนะครับแล้วก็จุด
จุดเริ่มต้นเลย
finish ด้วยนะครับ
อื
เข้าเส้นชัยด้วย
ม
ก็จะเป็นจุดที่มีความสวยงามนะครับ
เจ้า
เนื่องจากอยู่ริมกวานพะเยานะครับ
อ่า
เหมือนที่พี่น้องประชาชนเห็นภาพด้านหลังนะครับ
นี่ตั้งหลังเจ้า
มีพญานาคนะครับ มีน้ำกวานพะเยานะครับ และเส้นทางเราก็จะต้องวิ่งผ่านรอบกวานด้วยนะครับ หรือเส้นทางปั่นก็เป็นเส้นทางปั่นจักรยานรอบกวานพะเยา
อืม
สามสิบเอ็ด กิโลครับ
โอ้โห
สวยงามครับ
เจ้า แสดงว่าตึงเดิน ตึงวิ่ง ตึงปั่น เราจะต้องผ่านจุดนี้หมดเลย
ครับ ต้องเลียบกวานพะเยาครับ
อ่า
ชมวิว
ท่านผู้ว่าอู้เฮาหันภาพแหมน้อยได้ก็เจ้าว่านอกจากจุดนี้แล้ว ระยะทางสำหรับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม ตลอดระยะทางเราจะได้หันอะหยังของเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ ระยะทางถ้า ห้า กิโลเมตรเนี่ย ก็จะสตาร์ทที่อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับที่นี่
ก็คือตีนี่เนาะเจ้า เจ้า
ก็เริ่มตั้งแต่ริมกวานพะเยาด้วยนะครับ แล้วก็จะไปวิ่งออกไปที่วัดศรีคมคำพระอารามหลวง
อืม
ตรงนั้นจะเป็นวิหารพระเจ้าตนหลวงนะครับ
เจ้า
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดพะเยานะครับ
อ่า
ตรงนั้นสามารถที่จะกราบสักการะขอพรได้ รวมทั้งในวัดศรีคมคำก็เป็นที่บรรจุหนึ่งในเจ็ด พระอัฐิของครูบาศรีวิชัยด้วยครับ
โอ้
ครับ หลังจากนั้นระยะห้ากิโลก็จะวิ่งกลับตัวที่หน้าวัดนะครับแล้วก็กลับเข้ามาในตัวเมือง
เจ้า อืม
แล้วก็จะผ่านบริเวณศาลหลักเมืองจังหวัดพะเยา
อืม
นะครับ แล้วก็มาออกบริเวณริมกวานนะครับเข้าเส้นชัยนะครับ
เจ้า อ่า
ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับแต่ใกล้ๆกันก็จะมีวัดพระธาตุจอมทองนะครับ
เจ้า
ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญที่ครูบาศรีวิชัยเคยมาบูรณะ
อ
นะครับช่วงที่ท่านยังดำรงชีวิตอยู่ครับ
ืม ยังมีชีวิตอยู่เจ้า ก็ถือว่าแต่ละจุดแต่ละแห่งต้องบอกว่าเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดพะเยาหมดเลย
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมจะอี้เจ้าว่าตีเฮาป่ามาพะเยา เพราะว่าพะเยาเนี่ยมีเส้นทางการวิ่งเนี่ยตีตีน่าสนใจ เพราะเขาวิ่งผ่านจุดสำคัญแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คสำคัญ อย่างกว้านพะเยา ก็คือแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดพะเยา
ครับ
ถ้านักท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องก็ต้องมาแอ่วที่นี่เนาะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ต้องมานั่งริมกวานครับต้องมากินปลาส้มพะเยา
เออ เจ้า
ต้องมากินกุ้งเต้นพะเยาครับ
นี่ห้ามพลาดเลยเมนูกุ้งเต้นท่านผู้ว่าจิ้มมาหรือยังเจ้า
ครับ ชิมแล้วครับ
<laughs>
รสเด็ดมาก
ท่านผู้ว่า confirm เลยนะเจ้า เพราะฉะนั้นไผ่ตีมาแอ่วพะเยาก็ต้องต้องมาจุดนี้อยู่แล้ว ทีนี้อู้ถึงกิจกรรมเดินวิ่งปั่นของเฮาเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า ระยะทางหรือว่าประเภทเนี่ยมันมีมีกี่ประเภทเจ้า
มีสามประเภทนะครับคือระยะเดินห้ากิโลนะครับ
เจ้า เจ้า เดินห้าห้ากิโลก็เยอะเหมือนกันนะเจ้า <laughs> เจ้า
ครับ เดินหรือวิ่งนะครับ ได้ทั้งห้ากิโลสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มออกกำลังกายหรือเพิ่งเริ่ม
เจ้า
นะครับแล้วระยะที่สองก็คือสิบกิโลเมตรนะครับ
อืม อัพขึ้นมาแหมน้อยหนึ่ง เจ้า
ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็เป็นระยะสำหรับนักวิ่งที่ออกกำลังกายประจำนะครับ
เจ้า
สามก็จะเป็นนักปั่น
ปั่นจักรยานอ่า
นะครับ ปั่นจักรยานนี้สามสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ
โอ้โห
เป็นการปั่นรอบกวานพะเยานะครับ
เจ้า
ชมวิวกวานรอบกวานนะครับทั้งฝั่งของในเมืองและก็ฝั่งฟากกวานทางทิศตะวันตก
เจ้า
นะครับ
สามสิบเอ็ดกิโลนี่คนมาให้มาดิปั่นมาได้นะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับก็ต้องต้องเป็นนักปั่น
<laughs> เออต้องเป็นนักปั่นแต่แต่ต้องฟิตร่างกายมา
ด้วยครับ ครับต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอ
เจ้า
ครับ
คนตีทำการสมัครไปแล้ว ได้อะหยังพองเจ้าท่านผู้ว่า
ก็จะได้เสื้อนะครับ
เสื้อนี่เลย ยังท่านผู้ว่าใส่วันนี้
เสื้อ ประจำงานนะครับ
เจ้า
เสื้อแสงนำใจไทยทั้งชาตินะครับเดินวิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรติครั้งที่เก้าซึ่งออกแบบโดยเหมือนกันทั่วทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศเลยเจ้า
ครับสองก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับซึ่งออกแบบโดยส่วนกลางมูลนิธิ ของศิริราชพยาบาลเหมือนกันครับ
เจ้า อ่า ก็คือจะได้รับของที่ระลึก
ครับ
ส่วนพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนในออนไลน์บ่ตัน ถ้าไปออนไซต์ อันนี้
ตรง
สงวนสิทธิ์น้อยเนาะเจ้า
สงวนสิทธิ์อาจจะได้รับแค่เสื้ออย่างเดียวครับ
อ่า อ่าเจ้า
เหรียญอาจจะไม่
ค่าค่าสมัครนี่มีก็เจ้าท่านผู้ว่าประมาณเท่าใดเจ้า
ได้รับ ค่าสมัครก็ประมาณสามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาท ก็คือจะได้รับเสื้อแล้วก็ของที่ท่านผู้ว่าว่าตะกี้นี่
ครับ
อู้ถึงในส่วนของพะเยาเฮาตอนนี้ อู้ถึงความพร้อมท่านผู้ว่าเจ้าเฮามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องใดพ้องเจ้า
ครับ ก็จังหวัดได้มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่ต้นเลยนะครับ
เจ้า
ก็คือมีการจัดตั้งคณะกรรมการฝ่ายต่างๆในการเตรียมการนะครับ
อืม เจ้า
เช่นคณะกรรมการหน่วยการคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ
อืม
ซึ่งมีท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด
เจ้า
พร้อมกับสื่อมวลชนในพื้นที่นะครับเป็นคณะกรรมการเพื่อประชาสัมพันธ์การรับสมัครทุกช่องทาง
เจ้า
แล้วก็มีคณะกรรมการจัดการวิ่งนะครับจัดการปั่นก็ซึ่งส่วนนี้จังหวัดก็ได้รับการสนับสนุนจากชมรมวิ่งของจังหวัดพะเยานะครับ
อืม เจ้า
หรือชมรมปั่นจักรยานของจังหวัดพะเยามาช่วยเป็น
อ่า มาดูแลให้เลยเจ้า
คณะกรรมการนะครับ หรือด้านความปลอดภัยก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเรื่องของเส้นทางการวิ่ง
เจ้า
รวมถึงเส้นทางการปั่น
อืม
แล้วก็มีทีมแพทย์ของสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับทางโรงพยาบาลพะเยานะครับสำหรับกรณีหน่วยฉุกเฉินรถฉุกเฉินต่างๆตลอดเส้นทางครับ
เจ้า เจ้า ก็คือพร้อมทุกด้านอยู่แล้วตอนนี้พร้อม
ครับ และ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เจ้า
ครับสุดท้ายก็จะเป็นด้านบริการอาหารเครื่องดื่มนะครับหลังจากวิ่งเดินปั่นเสร็จ
อ่า เจ้า
ก็จะมีชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับมาช่วยสนับสนุนอาหารเครื่องดื่มให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม
อ่ะ ครบเลย
ครับ
บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการจราจร เรื่องของสุขภาพแพทย์ก็พร้อมเรื่องของอาหารการกินอันนี้เราก็บ่ลืม
ครับ ครับ
เพราะว่าสำคัญเหมือนกันเนาะเจ้า
ครับ ครับ
เตรียมพร้อมทุกด้าน ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อสรุปให้ทุกฝ่ายได้เตรียมความพร้อมอีกครั้งหนึ่งต้นเดือนกันยานะครับ
เจ้า อ่า เจ้า
ครับ
พอกิจกรรมเฮาจะจัด ยี่สิบเก้าตุลาเนาะเจ้า
ครับ
นับจากนี้ไปก็เหลือแหมสักประมาณเกือบๆสองเดือนเนาะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับ
ทีนี้อู้ถึงวันจัดกิจกรรมสักหน่อยหนึ่งสำหรับเส้นทางที่เฮาใจจัดกิจกรรม อันนี้เฮาปิด ปิดถนนก็เจ้าหรือว่าอย่างใดเจ้า
ปิดถนนครับเพราะเพราะเป็นเส้นทางที่ไม่ได้ใช้ถนนสายหลักนะครับเป็นถนนสายในเขตในเมืองนะครับก็ปิดถนนเพื่อความปลอดภัยครับ
อ๋อ เจ้า อื ม เจ้า แสดงว่าการที่เขาจะปิดถนนจัดกิจกรรมเขาต้องประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์นอกจากนี้ก็จะมีรถ ตำรวจของเจ้าที่ขับนำขบวน
เจ้า
และมีรถพยาบาลปิดท้ายนะครับ
อืม เจ้า
ทีมแพทย์พยาบาล
กิจกรรมเริ่มกี่โมงก็เจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
หกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าคาดว่าจะเสร็จประมาณกี่โมงเจ้า
ครับ เสร็จ ก็ไม่เกิน แปดนาฬิกาหรือ แปดโมงนะครับ
อืม
ทั้งทั้งเดินวิ่งปั่นนะครับ
เจ้า
พอปกติก็ถ้า สิบ กิโลสำหรับคนเดินก็ประมาณ สอง ชั่วโมงก็น่าจะจบ
อ่าเต็มที่ก็ประมาณสองชั่วโมง
สำหรับนัก นักปั่นก็ชั่วโมงกว่าๆ
เจ้า
ครับ
อ่ะ นี่ถือว่าเขาเป็นการประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้ฮู้ตัวว่าวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมเขาจะมีการจัดกิจกรรมในเส้นทางที่ท่านผู้ว่าบอก
ครับ
แล้วก็จะมีการปิดถนน เพื่อบางคน เอ๊ะ วันที่ยี่สิบเก้าออกบ้านมา อย่างไปบ่ได้อีเนาะเจ้าเนาะ จะได้ฮู้นะเจ้า
ครับ
ทีนี้อู้ถึงการจัดกิจกรรมที่ผ่านมา แปดเตือที่ผ่านมาเจ้าท่านผู้ว่า เป็นจะได้พ้องเจ้า
แปด ครั้งที่ผ่านมาก็ถือว่าพี่น้องชาวพะเยาให้ความสนใจมากขึ้นทุกปีนะครับ
เจ้า
ปีที่แล้วแค่พันกว่าคน
อืม
นะครับปีนี้ สองพันห้าร้อย กว่าคน
โอ้โห เพิ่มมาแหม
นะครับ ก็เพิ่มก็พี่น้องก็ให้ความสนใจในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ
เจ้า
สองก็เรื่องความรู้เรื่องหลอดเลือดสมองนะครับ หรือสโตรกนะครับ
อืม
ซึ่งก็จะมีการให้ความรู้ว่าต้องสังเกตตัวเอง โดยเฉพาะผู้สูงอายุ
เจ้า
นะครับ ถ้ามีอาการแขนขาอ่อนแรงหรือใบหน้าชาอะไรเนี่ย
อืม
ต้องรีบไปโรงพยาบาลครับ
ต้องเข้าใจไปหาหมอเลยเจ้า
เพราะว่าหลักการก็คือต้องรู้แล้วก็ต้องเร็วนะครับถึงโรงพยาบาลด้วยความรวดเร็ว
เจ้า
การสุดท้ายก็คือถ้าไปถึงหมอเร็วก็จะรอดนะครับ
เจ้า
ครับ
อ่า อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกว่าบางทีเนี่ย ถ้าคน ถ้าคนเป็นสโตรกเนี่ย อาจจะบ่ฮู้ตัวเก่า
ครับ
อาจจะมีอาการ แต่เนี่ยอย่างใดคือบ่เป็นก็คือต้องมาออกกำลังกายด้วยกันนะเจ้า
ใช่ครับ
อ่า
เพราะจากข้อมูลทางวิชาการ ร้อยละแปดสิบของผู้สูงอายุเนี่ย
เจ้า
ถ้าออกกำลังกายเนี่ย
อืม
จะไม่เป็นนะครับ
ช่วยได้เนาะเจ้า
ช่วยได้ครับ
อ่า
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอาหารนะครับ ที่ลดความมัน ลดไขมัน ลดความหวาน
หวานมันเค็มอ่า
ครับ
สามอย่างก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะเจ้า
ครับ
อ่ะ นอกจากกิจกรรมนี้แล้วหันบ่ว่าตีพะเยาเฮามีกิจกรรมผู้ว่าชวนวิ่งโดยกระเช้าท่านผู้ว่าเจ้า
อ๋อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของทางชมรมวิ่งของจังหวัดพะเยานะครับ
อ่า เจ้า
ที่จัดครั้งแรกตอนผมย้ายมาดำรงตำแหน่งนะครับ
อืม
ตรงนั้นก็ ไปออกกำลังกายที่บริเวณสถานีพัฒนาน้ำจืดของประมง
เจ้า เจ้า
ก็พบว่าช่วงนั้นหน้าหนาวแล้วก็มืดเร็ว
อ่า
นะครับ ก็ไม่มีไฟฟ้าแสงสว่าง ก็เลยชวนชมรมวิ่งว่าจัดกิจกรรมกันแล้วก็หาเงินเพื่อซื้อโซลาร์เซลล์มาติดครับ
เจ้า โอ้ ดีขนาดเจ้าท่านผู้ว่า
ก็ช่วงนั้นก็ได้รายได้มาก้อนหนึ่ง ตอนนี้ก็ที่ออกกำลังกายบริเวณสถานีประมง
เจ้า
ตอนนี้ก็ติดโซลาร์เซลล์ครบ
เรียบร้อยมีไฟฟ้าส่องสว่างเรียบร้อยนะเจ้า
ครับ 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 สำหรับผู้ที่ออกกำลังตอนเช้ามืดหรือตอนค่ำๆก็สามารถไปวิ่งได้ครับ
เจ้า อืม และยังปีนี้นี่มีมีจ้าแถมก็เจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ก็เดือนกันยาชมรมวิ่งก็จัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจ้า
เป็นลักษณะไม่ใช่วิ่งทั่วไปนะครับ
อืม
เป็นของญี่ปุ่นนะครับเรียก
โอ้โห
อิคิเดนนะครับ ก็คือเป็นวิ่งผลัด แต่เป็นวิ่งผลัดระยะยาว
มีความพิเศษ
ครับ
เจ้า
เป็นระยะ สิบ กิโล ก็คือทีมต้องสมัครเป็นทีม
อ
ทีมืละห้าคนนะครับ
ม
หนึ่งทีมก็จะต้องมีอายุรวมกันไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ ปี
โอ้โห ต้องเอาอายุคนในทีมมารวมกันแหมกับเจ้า
ต้อง ต้องรวมกันด้วยครับ
แล้วต้องได้สองร้อยป่ายยังติเปิ้นกำหนดไว้ต้องเกินโอ้โห
ต้องเกินครับ ต้องเกินห้ามต่ำกว่านะครับ แล้วก็ในทีมต้องหนึ่ง หนึ่งในห้าคนต้องเป็นผู้หญิงหนึ่งคนครับ
โอ้โห
แล้วก็ต้องวิ่งผลัดในคนละสองกิโลเมตร ก็หนึ่งรอบพอดีครับ
เจ้า เออ กิจกรรมแต่ละปีนี่ก็ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามตามยุคตามสมัยอะไรอย่างนี้เนาะเจ้าเนาะเออ
ครับ ครับ ครับ
แต่ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจ
ก็ ถือว่าในประเทศไทยน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่จัด
ตีแรกเนาะเจ้าอืม
รายรายการลักษณะนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะวิ่งแข่งเฉพาะบุคคล
เจ้า อืม
หรือวิ่งผลัดก็เป็นวิ่งผลัดระยะสั้น
เจ้า
ครับ
อ่ะ เชื่อได้ว่าพี่น้องประชาชนถ้าจะสนใจแล้วก็เข้าร่วมกันนักอยู่เนาะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ก็ ก็ มี สามสิบห้า ทีมครับ
สามสิบห้า ทีมจะจัดเมื่อใดก็เจ้าเดินกันยา
ครับ วันที่ สิบเจ็ด ครับ กันยายน
อ่าสำหรับการวิ่ง
ครับ ตอนนี้เต็มแล้วนะครับ
<laughs> สำหรับการวิ่งยันตีท่านผู้ว่าบอกนะเจ้า
ครับ
ใต้สุดอยากจะให้ท่านผู้ว่าอ่าเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตเตือติเก้าของจังหวัดพะเยาเฮาสักหน่อยหนึ่งเจ้า
ครับ สำหรับจังหวัดพะเยาก็ยังเปิดรับสมัครได้นะครับ สำหรับท่านที่สมัครออนไลน์ไม่ทันนะครับ โดยสามารถสมัครได้ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอนะครับ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ ซึ่งในการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่เก้านี้นะครับ ก็พวกเราก็จะได้ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมราชินีนะครับที่ทรงเป็นแบบอย่างในการออกกำลังกาย สอง เราก็จะได้รับความรู้นะครับ มีการตรวจสุขภาพให้โดยแพทย์นะครับ มีนิทรรศการการให้ความรู้นะครับ การที่จะดูแลสุขภาพในการป้องกันตนเองนะครับ อย่างไรนะครับที่จะไม่ให้เกิดโรคหลอดเลือดทางสมองหรือสโตรกนะครับ สามก็เราก็จะได้ทำให้เป็นนิสัยนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ ก็จะได้กับตัวเองนะครับ แล้วก็เป็นการรณรงค์โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อนไทยให้ไร้สโตรกนะครับ ก็เป็นโครงการที่ช่วยกันรณรงค์นะครับ เพื่อที่จะลดความเจ็บป่วยของพี่น้องประชาชนในจังหวัดพะเยาและประเทศไทยครับ
เจ้า อย่างที่บอกว่ากิจกรรมนี้จัดขึ้นทั่วประเทศ
ครับ
คุณผู้ชมอยู่ตีไหน อยากจะไปร่วมกิจกรรมตีไหนสามารถไปได้เลย
ครับ
กิจกรรมจะจัดขึ้นสิบเก้าตุลาพร้อมกันทั่วประเทศ
พร้อมกัน ครับ
แต่จังหวัดพะเยาก็เป็นแห่งหนึ่งจังหวัดที่น่าสนใจนะเจ้าท่านผู้ว่าเจ้าใครที่สนใจก็สามารถมาได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
เจ้า วันนี้ยินดีนักๆตอนนั้นของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาตีได้ให้เกียรติมาอู้จ่าสนทนาในรายการของเฮาขอบพระคุณเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมเจ้าช่วงนี้ปีกไปติดตามช่วงสุดท้ายของรายการเจ้าหนี้ตีภาคเหนือเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ